เดี๋ยววันนี้ วันนี้นะทุกคนผมก็พากย์ไทยห้ามาแล้วใช่ป่ะ วันนี้ผมก็เอ่อยังไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะวันนี้จะข้ามมาดู ฉากในตำนานกันเลยเราจะมาฟังกันนะฮะ
ก็เมื่อกี้นี้นายแกสัญญากับฉันว่าถ้าฉันอยู่นิ่งๆจะจะไปทำอะไรไงล่ะ
จำใส่กะโหลกเอาไว้ซะว่าไอ้เรื่องแฟร์ๆแบบนั้นน่ะมันไม่มีทางเกิดขึ้น กับคนสันดานหมาอย่างแกหรอก
ฮ่าแค่สิสันดานหมา
ไร้ค่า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 
โอ้ย
ไร้ค่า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 
เฮียชอบชอบเบอร์รี่ <laughs> ไปละไปละ